สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม นี่ครับผม ป่นกะปูนาครับพ่อแม่พี่น้อง ยังได้กินอยู่เด้อครับพวกนี้ อ่องมันยังเหลืองๆ อยู่ครับ ได้ลวกผักหลายอย่างหลายแนว หมากบวบ หมากอื้อน้อย นี่ครับผม ผักหนาม ผักหนอก ข่าอ่อนครับ งามบ่ครับ ดอกผักหอมพ่อแม่พี่น้อง งามงาม เก้งน้อยก็เลยเอามาวางไว้นำ นั่นนะ <laughs> อ่ะ บัดนี้มาแซ่บๆ นำกันครับ หิวข้าวได้เก้งน้อยก็ได้ หอม หอมมันปู จ้ำอ่อง เอาเว้ย เพอร์เฟกต์ หมากบวบน้อย เอา <coughs> บ้านเก้งน้อยก็มีงานครับ ปูนกองข้าวปะ เฮาก็ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศไปนำ <laughs> ได้ฟีลครับ หอมหอม ดอกไม้ฉันให้เธอ <laughs> ดอกผักหอม งามงามพี่น้อง สวยแล้วก็กินได้ หอมด้วย คุยคำใหญ่ๆ เบิ่งก่อนนะ มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มลมแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อสองมื้อติดแหละ สงสัยฝนสิตกห้ำดอกมะม่วงครับพี่น้อง แกะ กินแบบนี้ก็แซ่บแบบหนึ่งพี่น้องเลย จ้ำอ๋อง แบบนี้ก็แซ่บคือกัน แต่ตอนนี้เก้งน้อยเผ็ดแฮงตอนนี้ <laughs> แม่ใส่ลูกโดดหลายดินี่ ขอคุยคำสุดท้ายก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ อ้าว อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งอิ่มทั้งเผ็ดครับ <laughs> เก้งน้อยก็ไปต่อบ่ไหวครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้าได้เมนูแซ่บๆ เมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ